คุณสมชายคะเอ่ออยากให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าการแจกเงินหมื่นเนี่ยค่ะจะทำให้เป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจเลยค่ะจะเป็นพายุหมุนได้ไหมคะ
เบื้องต้นเท่าที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นได้
อ๋อ
เป็นแค่พายุพัดลม
พายุพัดลมเหรอคะ ทำไมล่ะคะทำไมถึงเป็นได้แค่พายุพัดลม่
เอ อคือคือเบื้องต้นเนี่ยเนี่ยเท่าที่ดูสองวันเนี่ยนะครับที่เริ่มแจกมาอะไรมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ถามคนที่ได้ได้เงินมาเนี่ยด้วยเที่ยวนี้เนี่ย
อืม
การ โฟกัสของการเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสไปตรงจุดใดจุดหนึ่ง
อ่า
มันเป็นกระจายก็เหมือนกับการจับจ่ายใช้สอยโดยปกติของคนทั่วไป
ค่ะ
นะครับคราวนี้เงินก้อนเนี่ยชาวบ้านก็มองมองดูแล้วเท่าที่สอบถามดูคล้ายๆกับถูกหวยสอง สามตัวป่ะหนึ่งหมื่นเนี่ย
อ่า ค่ะ
เราก็ไม่รู้นะอ่ามันก็ฉลองกันไปว่าไปตามเรื่องคราวนี้ที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยสังคมตลาดล่าง คนทั่วๆไปเนี่ยหนี้สินมันเยอะนะครับ
อืม
มันก็หนึ่งอาจจะไปใช้จ่ายเรื่องของหนี้สิน
ค่ะ
อะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ เงินที่ได้กันมาเนี่ยเท่าที่สอบถามดูเนี่ยด้วยด้วยเที่ยวนี้ให้เป็นเงินสด
อืม
แล้วเราไม่ได้โฟกัสไปตรงเป้าหมายที่เราจะ กระตุ้นเศรษฐกิจระดับล่าง
อืม
เงินเนี่ยมันจะไป อยู่กับตลาดระดับบนก็คือพวกนายทุนเงินกู้ส่วนหนึ่ง พวกติดค้างหวยในตลาดส่วนหนึ่งนะครับเพราะคนระดับล่างๆเนี่ยมันจะติดเรื่องของหวยงวดชนงวดชนสองงวด
ค่ะ อืม
นี่มันเยอะไงฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเงินเนี่ยมันจะดูดซับไปแบบง่ายๆแล้วก็แห้งไวด้วย
อ่า อ๋อ
นะครับก็ก็ยังไม่เห็นการ ตื่นตัวแบบ แบบอะไรแบบคึกคักทีเดียวอะ
อ่าฮะ
มันมันเอื่อยๆพอเอื่อยๆเนี่ยเราก็มองเห็นสภาพแบบนี้ก็เหมือนกับว่า
เอื่อยเอื่อย
ทรายที่มันแห้งมากอะแล้วน้ำไปหยดสองหยดมันคงไม่ได้ทำให้ทรายมันเปียกฉ่ำเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
ก็เหมือนกับสภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้
อืม